จะหนาวแล้วนะ มีรถเปิดประทุนไปขับรับลมหนาวหรือยัง นี่ วันนี้นะครับ มี Z สี่ นะครับ มา present นะ เพิ่งได้มาเลย สดๆ ร้อนๆ นะครับ รายละเอียดต้องบอกเลยว่า คันนี้ทั้งสเปค ทั้งออปชั่น เลขไมล์ สภาพตัวรถเนียบมาก เนียบมาก เป็นตัวหายากด้วยนะ ปี สองพันสิบสอง สองสาม ไอ นะครับ เลขไมล์ หกหมื่น กว่ากิโล เดี๋ยวไปดูรอบๆกันนะ เดี๋ยวเดินดูรอบวนรอบคันกันนะครับ ด้านหน้านะครับ ดีไซน์ออกมาแบบเรียบหรูนะครับ คันนี้มาแนวแบบเรียบหรูเรียบหรูนะ กระจังหน้านะครับ เป็นกิฟดำนะครับ มีนี่ไฟหน้า ล้อแม็ก เป็นขอบ สิบเก้า โอ้โห ดูสวยเต็มลำซุ้มนะครับ นี่ สองสาม ไอ หายากหน่อยนะครับ มันจะมีตั้งแต่ สองศูนย์ สองสาม สองห้า นะครับ มีออปชั่นเต็มนะครับ สีรถค่อนข้างโอเคนะ สภาพมีรอยนิดๆหน่อยๆนะ แต่อันนี้ให้ดูก่อนเลย นี่ มีรอยตรงมือจับนิดหน่อยนะครับ แต่สีนี่ได้เดิมนะ สภาพเนียบมาก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อน เดี๋ยวค่อยมาดู นี่ นี่ ผมชอบนะ Z สี่ เนี่ย ผมว่ามันมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งไม่เหมือนรถเปิดประทุนยี่ห้ออื่นทั่วๆไปนะครับ ด้านท้ายมันดูอวบๆ แล้วมันดูแบบเต็มๆนะ มันดูเต็มชอบ ขับหรูๆ ขับหล่อๆ ในงบไม่ถึงล้าน นี่ ตอบโจทย์ ให้ดูภายในก่อน คลีนคลีน ใหม่ๆ เนียบเนียบโหแต่ใหม่จริงคันนี้ สภาพดีจริง ตัวถังโครงสร้างไม่มีรอยชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เลขไมล์หกหมื่นกว่าโลนะ นี่ โอ้โห เต็มมาก เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ มีรอยนิดหน่อยนะ แต่อันนี้คือรอยให้เห็นตามจริงก่อนเลยนะครับ สภาพ ภายนอกถือว่าโอเคมากๆนะ กับรถปี สองพันสิบสอง ได้สภาพแบบนี้เนี่ย ผมว่าค่อนข้างจะเนียบเลยนะครับ มาดูข้างในกัน ไม่นี้ดูฝั่งคนนั่งแล้ว มาดูฝั่งคนขับบ้างนะครับ เบาะสภาพนะครับ ถือว่าโอเคมากนะ นี่รถเพิ่งมานะ เดี๋ยวเราทำความสะอาด ฟอกสปาเพิ่มอีกนิดหน่อย รับรองว่าเนียบแน่นอนนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกัน เลขไมล์สาดจุญแจโอ้โห ดูเสียงเครื่องดิ นุ่ม กริบ นี่ หกหมื่นสองพันแปดร้อย ตอนแรกที่ผมไปดูผมก็ยังไม่เชื่อนะ อุ้ยเลขไมล์ขนาดนี้มีเหรอ เพราะว่ามันหายากมากนะครับ ลูกค้าเอาใบเสร็จเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ดู วันที่ผมไปดูเนี่ยมีถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานเลขไมล์นี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออปชั่นมาเต็ม เดี๋ยวเปิดก่อน เปิดหลังคาหน่อย ความเท่อยู่นี้ มีรถเปิดประทุนไปรับสาวๆ หน้าหนาวแล้วนะครับ หาด่วนนะ คันนี้ตอบโจทย์งบไม่ถึง หนึ่ง ล้านนะครับ เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ได้เจ้า Z สี่ คันนี้ไปครอบครอง ขับหล่อๆ ขับเนียบๆ ไปไหนมีแต่คนมองแน่นอน ไปครับ อยากชมตัวจริงและทดลองขับได้ที่ BIGAPPLE CAR นะครับ